ครับผมนะฮะวันนี้ทางช่อง Motorcycle Review ก็ขอสวัสดีทุกท่านอีกครั้งอีกรอบแล้วกันครับวันนี้เราจะมาพบกับตัว Yamaha Finn นะครับหนึ่งร้อยสิบห้า ซีซี นะครับซึ่งสีที่ผมนำมาให้ชมมาดูกันวันนี้คือเป็นสีเทาดำนะครับซึ่งเป็นตัวท็อปของของ Yamaha Finn เลยก็แล้วกันครับอ่าเพราะว่ามีทั้งระบบดิสเบรกล้อแม็กมีสตาร์ทมือและมีเบรกเขาเรียกว่าเบรก UBS นั่นเองนะครับมันจะทำงานยังไงเดี๋ยวผมจะมีการรีวิวให้ดูอีกอีกทีหนึ่งก็แล้วกันครับตอนนี้ให้ดูสีสันแล้วก็รอบคันก่อนก็แล้วกันครับว่ามันมีจุด อะไรบ้างนะครับนี่รอบคันฮะเป็นไงฮะ ถ้าดูตรงนี้นะครับสีเทาสีดำ สำหรับตัวโทนสีนะฮะตัดด้วยล้อแม็กสีดำอีกครับโอ้โหมันทำไมมันเข้มขนาดนี้ฮะอันนี้แล้วแต่มุมมองนะว่าเข้มแล้วมีเสน่ห์ไหมก็อยู่ที่แต่ละท่านจะพิจารณานะครับโอเคครับมาดูที่ระบบไฟระบบไฟเป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจนนะครับซึ่งเป็นระบบไม่อาจจะไม่ใช่ แอล อี ดี แต่ก็ถือว่าอยู่ในระดับ กลางๆในในในเรื่องความสว่างนะครับถ้าให้ดีสุดๆก็คือต้องเป็น แอล อี ดี นะครับ โอเคครับระบบไฟหน้าไฟเลี้ยวก็อยู่ที่แฟริงหรือว่าบังลมหน้านั่นเองครับซ้ายขวานะครับนี่ระบบไฟนะครับในส่วนตัวของ ระบบเบรกอย่างที่แจ้งไปครับตัวนี้เป็นดิสเบรกหน้าอ่าดิสเบรกหน้านะครับ ดิสเบรกหน้าถ้าเราใช้เบรกหน้าก็เหมือนทั่วไปครับแต่ถ้าเราใช้เบรกหลังที่เรียกว่า U อ่าเบรก UBS นะครับนั่นก็คือ ถ้าเราใช้เบรกหลัง เบรกหน้าจะทำงานด้วยนะครับสังเกตนะครับเดี๋ยวผมจะลองใช้เบรกหลังนะครับ ผมจะเหยียบตรงเบรกหลังมันจะมาดึงที่เบรกหน้าครับอขออนุญาตอีกรอบหนึ่งครับ นี่เลยครับ ผมใช้เบรกหลังนะครับนี่นะฮะมันจะมาดึงเบรกหน้าด้วยครับ อันนี้ก็เรียกว่าระบบเบรก UBS นั่นเองนะครับซึ่งทางค่าย Yamaha ก็นำมาใส่ในตัว Yamaha Finn นะครับ สำหรับท่านใดที่ไม่กล้าใช้เบรกหน้าตัวนี้ก็ถือว่าเป็นการกระจายแรงเบรกมาที่เบรกหน้านั่นเองนะครับ ในส่วนของตัวเครื่องยนต์อย่างที่แจ้งไปก็คือหนึ่งร้อยสิบห้า ซีซี นั้นเป็นระบบหัวฉีดอยู่แล้วครับก็คือมีความประหยัดน้ำมันนะครับแล้วมาดูตรงที่เบาะครับ ตัวเบาะกับตัวคอนโซลกลางจะเป็นสี แดงเข้ม เขาเรียกว่าเป็น two-tone เนาะตัวเบาะก็เป็น two-tone นะครับแดงกับดำ มีมีตะเข็บเพื่อแล้วก็สองสีนะครับดำแดงนะครับ การเปิดเบาะนะครับอย่าง เหมือนกับรุ่นธรรมดานะครับนั่นก็คือการใช้กุญแจเปิดโดยไม่ต้องเสียบนะครับเราแค่หมุนทวนเข็มนาฬิกานี่ก็เปิดเบาะได้แล้วนะครับเปิดขึ้นมาก็ จะมาพบกล่องเก็บของใต้เบาะนะครับซึ่งสามารถใส่สัมภาระได้ ต่างๆนะครับก็ถือว่าไม่ใหญ่มากและก็ไม่เล็กเกินไปถือว่าใส่สัมภาระได้โอเคครับตัวถังน้ำมันครับดูเพิ่มเติมนิดนึงอันนี้อาจจะไม่ได้พูดในในคลิปที่ผ่านมานะครับคลิปนี้ก็คือ ตัวถังน้ำมันแล้วก็ตัวปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงกับตัวลูกลอยถ้าเป็นรุ่นก่อนๆนะครับถ้าเป็นรุ่นของฟินรุ่นของอ่ารุ่นสปาร์กก็ได้ของ อ่ารุ่นก่อนหน้านี้ ตัวลูกลอยน้ำมันจะติดอยู่ที่ปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงดังนั้นเวลาถ้าลูกลอยเสียเราต้องเปลี่ยนชุดปั๊มแต่ตัวนี้คือก็จะดีขึ้นมาก็ตรงที่ว่าถ้าเกน้ำมันมันเกิดความเสียหายเราก็เปลี่ยนแค่ตัวนี้นะฮะก็คือตัวลูกลอยน้ำมันนั่นเองนะฮะก็ ก็ประหยัดนะฮะในการเปลี่ยนนั่นเองนะครับในส่วนนี้นะฮะแต่ว่าอันนี้ก็คือถือว่าเป็นข้อดีในการแยกส่วนนะครับโอเคฮะในส่วนของเก็บกองเก็บของใต้เบาะมาตัวเก็บของด้านหน้าก็จะมีเหมือนกันครับอาจจะไม่ใหญ่มากนะครับแต่สามารถใส่พวก โทรศัพท์มือถือหรือว่าเป็นขวดน้ำนะครับอันนี้ก็ได้นะครับกุญแจกุญแจนิรภัยสองชั้นนะครับล็อกคอ ล็อกคอปุ๊บนะครับแล้วก็กดปุ่มนี่นิรภัยสองชั้นถ้าจะเปิดก็ใช้ก้นกุญแจตัวนี้เปิดนะครับ ของมันเองนะครับเอาของรุ่นอื่นมาใช้ไม่ได้ต้องเป็นรุ่นของมันเองเท่านั้นนะครับนี่ตัวเรือนไมล์นะครับเรือนไมล์ก็จะมีมาตรวัดต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นรอบความเร็วนะครับหรือว่าจะบอกระยะทางนะครับเกณฑ์น้ำมันไฟเกียร์หนึ่งเกียร์สองเกียร์สามเกียร์สี่มีให้ครบเลยก็แล้วกันครับนี่ถือว่าเป็น ฟังก์ชันต่างๆนะครับนี่คือตัว Yamaha Finn ครับเพิ่มเติมนะครับตรงที่ บังโซ่ ตัวบังโซ่นี่คือ รถครอบครัวนะครับก็จะมีฝาครอบบังโซ่บนล่างเลยฮะเต็มพูดง่ายๆคือครอบเต็มเลยก็มีข้อดีนะครับตัวโช้คเป็นโช้คสปริงสีดำนะครับเป็นโช้คคู่นะฮะโช้คหลังคู่และตัวพักเท้านะครับ นี่นะฮะ พับเก็บได้นะครับแล้วก็ตรงคันเกียร์นะครับคันเกียร์ก็จะมีที่กันเท้าเราได้เหมือนกันครับเวลาอาจจะมาโดนตรงนี้อาจจะเกิดความร้อนฝั่งฝั่งด้านขวาก็เช่นกันครับฝั่งด้านขวาก็เช่นกันก็มีที่กันความร้อนเหมือนกันนะครับตัวนี้ฮะ ก็จะสร้างความปลอดภัยสำหรับผู้ขับขี่นะครับตัวเครื่องยนต์นะครับ จะมีตรงไส้กรองน้ำมันเครื่องด้วยเวลาเราเปลี่ยนน้ำมันเครื่องควรเปลี่ยนไส้กรองน้ำมันเครื่องด้วยทุกครั้งก็จะดีนะครับ โอเคครับในตัวของลายสติกเกอร์ นะฮะตัวลายสติกเกอร์นี่คือจะเป็นลายแบบมีลวดลายนะครับดูให้มีความสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับนะไม่ว่าจะเป็นคำว่าฟินอย่างนี้ฮะก็เกิดความ มีการส่องสะท้อนมีความเงานั่นเองนะครับและตัวของท่อไอเสียนะครับนี่เลยครับตัดดำกับโครเมียมนะครับก็จะดูให้มีความหรูหราแล้วก็ดูความเข้มไปในตัวแล้วก็แผ่นกันร้อนก็ยาวเลยนะครับ ส่วนไฟท้ายนะฮะ นี่ไฟท้ายก็รู้สึกว่าดูแล้วน่าจะโดดเด่นดีนะครับ พอสมควรนะครับ แล้วก็ระบบยางยางดูขนาดใหญ่อ่าแม็กซิสนะครับตัวยางยางหน้าหลังนะครับดูแล้วหน้าใหญ่หน้าสัมผัสการทรงตัวหรือว่าการยึดเกาะถนนน่าจะดีพอสมควรเช่นกัน กันตกครับนี่กันตกนะฮะออกเป็นสีเทานะฮะออกเป็นสีเทาโอ้โหดูแล้วจับแล้วน่าจะมั่นคงแน่นหนาดีครับตัวบังโคลนท้ายนี่ครับ คุณประโยชน์คุณสมบัติของยามาฮ่าเขาบอกว่าเหนียวเหนียวนะครับไม่ไม่ใช่ว่าเหนียวนุ่มนะคือเหนียวในวัสดุนั่นเองนะครับตัวบังโคลนหน้าก็เช่นกันครับ อันนี้ยามาฮ่าการันตีว่าเหนียวนะครับสามารถบีบงอนะครับเวลาโดนกระแทกอันนี้ก็ถือว่าจะเกิดการยืดหยุ่นได้นั่นเองคือไม่แตกไม่เปราะง่ายนั่นเองนะครับ โอเคครับที่พูดมาทั้งหมดนะครับวันนี้ทางช่อง Motorcycle Review นะครับก็ขอบคุณทุกท่านเหมือนเช่นเคยครับที่ผ่านมาครับหากมีข้อสงสัยอยากจะมีคำถามหรือว่าอยากจะให้เรารีวิวในส่วนไหนนะครับสามารถทักมาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับหรือหากท่านใดเข้ามาชมแล้วชื่นชอบก็อย่าลืมนะครับช่วยเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง Motorcycle Review ด้วยกันแล้วกันโดยการกดไลค์กด Subscribe กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยกันแล้วกันครับเพื่อเป็นการแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนก็แล้วกันครับสวัสดีครับ